ไข่ ขอขวด ขอควาย คอคน ระฆัง งองู จอจาน ช้างจิง ช้างช้างวิ่งดี จอซอลันทีหอจะชุดกุญเต วิ่งสอห้าตอชลาสอหกตะตะตักอุอันตะตักอามันเอาตะโทหน้าเอาอาเท่าที่ที่โยโนเรนไม่มองตัวเด็ก ตาเราหุ่นเขาทุงแบบ ห้าหดทุงหดทุงหดยงอยู่ขอบใครน้ำไม้พร้อมขนปอปลาปลาปู
ปอปลาตากลม
ปลาปลากำกลุ่ม
นี่นี่นี่ฟัง ปอปลาตาตา ตากลม
ปลากาตง
โอเค
เขาหุ้งกาวัง
ผอผึ้งทำรัง
ขอหุ้งคำบัง
ทำรัง
คำมา
รัง
นัง
โอเค
ฝอฝาหึงฮะ
อืม พอพานวางตั้ง
ฮอฟ้านะตั้งฟอฟันสะอาดจัง
อืม
พอสำเภาอุ้มไปมามาคุ้มคังเขียวยักษ์เขี้ยวใหญ่เรือหาไปเรือลิงหางยงเรือแหวนเงินเงินเรือสนายุหนังเสือสี่เหนียวเสือเสือเต้าหอยหีบใส่ห้าสีดาให้หลงหาเงินนองพื้นผู้แต่โต
โอเค